สวัสดีค่ะทุกท่านจ้า มากันอีกแล้ว มาเก็บกันอีกแล้วจ้ะ เห็ดดำนะจ๊ะดู เขากำลังออกเลยนะจ๊ะแถวนี้เนาะ ออกหลายหลายมาค่ะ บ่เว้าหลายใหญ่ห่าง เก็บเลยจ้ะ ว่าวหลายก็เก็บได้ซ่าเนาะ เก็บเลยจ้ะ โอ้ย กระเด็นกระดอนไปไส เออล่างเทื่อก็บ่ได้ทายให้เห็นดอกพี่น้องจ้า โอ้ย ดอกกำลังพอกินเลย เอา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 ไปต้ม เอาไปต้มไว้จ้ะ มื้อนี้ก็น้องสาวโทรมา ถามว่าเห็ด เห็ดออกแล้วติเพิ่นว่าเด้ อ้าวมันคือบ่มาเก็บ น้ำเจเนาะ โอ้ย คอยแอบ สามีเจมาแหม เพิ่นโทรมาเพิ่นบอกว่าเจ้าอยู่ไส โอ้ย <laughs> เจจะอยู่ไสเจก็อยู่ป่านั่นแหละพี่น้องจ๋า เพิ่นบอก อยู่ทางใดเพิ่นว่าเด้ <laughs> อยู่ เอ่ออันนี้มันเป็นป่าที่เจกับฝรั่ง เอิ่นกันว่า เอ่อ ป่าแม่ของเพิ่นเนาะเฮาสิฮู้จัก รหัสป่ากันสองคนเด้อพี่น้อง เพราะว่าเฮาบ่ฮู้จักว่า ป่านี่ถนนนี่มันชื่ออันใดน่ะบ่ฮู้จักจ้ะ ก็เลยหมายเอาไว้ว่า ป่านี่ป่าแม่เธอว่าซั่น <laughs> ป่าอีแม่เจ้า เฮาฮู้ฮู้กันสองคนจังซี่นะ ท่านผู้ใดถามว่าอยู่ทางใดมันอยู่ใกล้ๆบ้านเจนี่แหละพี่น้องจ๋า โอ้ดอกกำลังงามๆพี่น้องจ๋า สวีเดนทาง ใกล้ๆยอตบอยนี่โอ้ดอกงามขนาดไหม โอ้ยขอโทษขอโพย โอ้ยดึงไหม วาด คืองามแท้ค่ะ เพิ่นก็เลยบอกว่า เพิ่นสิมานำเพิ่นสิมาย่างเพิ่นว่า เอามาตัว มันหาเจบ่ยากหรอกค่ะอยู่ในป่านี่แหละ เว้าจวดๆอยู่ในป่าผู้เดียวนี่แหละ เพีย ป๊าดขาแม่พี่น้องจ้า <laughs> ค่อยคำ คำเสียงนกไหม นกเพิ่นบินอยู่นี่ เพิ่นหูจักเจอยู่แล้วมั้งเพราะว่าเจเข้ามาในป่าบ่อยเนาะ เพิ่นก็สิหูจักเจอยู่ดอก โอ้ย พี่น้องจ้า กินข้าวมาอิ่มๆมาเข้าป่าเด้อ จุกเลยจ้า พี่เบิ่งแน่นั่น มันกำลังออกแม่แต่ว่าอันนี้เลี้ยงไว้ก่อนจ้ะเลี้ยงไว้ก่อนจ้ะ หันหลังมา พออีก ดอกจังสีงาม เนี่ย ดอกตุ่มๆเนาะ งามอีหลี ช่วงนี้ก็มีแต่คลิปเห็ดเห็ดเข้าเลยจ้ะพี่น้องจ้า โอ้ยเจก็ได้ลงเห็ด อันนั้นไปให้แล้วเด้อพี่น้องพี่น้องจ้า เห็ดผึ้งหวานนะ ตัดแบบว่าการเก็บเห็ดผึ้งหวานแบบจวดๆนะนะ เดี๋ยวสิลงให้เบิ่งอีกจ้ะ ลงให้เบิ่งแบบว่า เก็บแบบเน้นๆเลยว่าสั่นตัวข่อยก็ได้เนาะ สำหรับคลิปอันนั้นเจ๊ก็เฮ็ดแบบว่า ให้พี่น้องป้องปายที่ว่า เข้ามาใหม่ๆที่ว่า เพิ่นบ่ทันคลิปที่ว่าผ่านไปแล้วจังซี่นะแต่ว่า คันผู้ใดอยากไปเบิ่ง คลิปที่ผ่านมาแล้วก็ไปเบิ่งได้แบบเต็มที่เด้อจ้ะเด้อ ไปไปเบิ่งทางนั้นจ้ะ โอ้เสียงรถไหม เสียงรถดังดังไหม บ่แม่นเพิ่นมาแล้วติ บ่แม่นเพิ่นตามมา <laughs> มาเดินป่าแล้วติโอ้ เลิกงานมาก็ มาย่างป่าสะก่อน คันอยู่เฮือนเพิ่นบ่ยอมออกกำลังกายไหมพี่น้อง ข่อยละงึดเด้ เพิ่นบ่ยอมย่างบ่ยอมหยังเนาะ คนอยู่นำกันเขาก็ห่วงใยกันคือกันนั่นล่ะ บ่ยอมเฮ็ดเด้เพิ่นน่ะ เจ๊ก็เลยถือโอกาสมา เก็บเห็ดนำ <laughs> พาเพิ่นมาออกกำลังกายนำเนาะ ได้ประโยชน์ไปอีกเด้พี่น้องจ๋า เฮ้มันกำลังออกติพี่น้อง ฮะ สงสัยป่านี้มันกำลังออกเด้มันเพิ่งออกเด้พี่น้องจ๋า เอาคันบ่หนาวมันก็สิมี เห็ดเก็บไป ได้โดนอยู่เด้นี่ คลิปเมื่อวานนี่ที่เจลงไปนะ เจเอาไปตากแล้วเรียบร้อยจ้ะเดี๋ยวสิ เมื่อบ้านไปก็สิไป ถ่ายให้พี่น้องเบิ่งได้จ้ะเด้อ เจตากได้ที่ละหน่อยที่ละหน่อยจังสินะ สถานที่ เฮือนเจมันแคบนะพี่น้องจ๋า เนาะ หาอยู่หากินไป พี่นะ ไปจ้ะ ดูสวยค่ะสวย โอ้ขา ไม่ค่อยอ้วนค่ะแต่ว่าขายาวอยู่นี่ ดอกจังสี่ละงามจ้ะ สะอ้อนเนาะพี่น้องจ้ะ บ้านเฮามันบ่มีจังซี่ติ ปาด งามแท้จ้ะเบิ่งแหน่ ดอกเพิ่นน่ะ อื้อหือ โห สวยจ้ะ เบิ่งแน่น่ะ พยายามบ่เอา รากไปเนาะ สิได้บ่ต้อง ไปเฮ็ดอยู่พูนหลายมันก็มีแน่บ่มีแน่นั่นล่ะ หักเอาป๊อดดอกแม่สดขนาดเลยจ้ะ โอ้ยมาเด้อพ่อแม่พี่น้องค่ะ โอ้ยอันนี้มันยังไงได้อยู่คือเก็บไป คือเก็บไปเจ๊พาเพลินโอ้ยเนาะ ตีมือหักซะน้อข่อย ป่าบลูเบอร์รี่ไหม เห็ดออกงามงาม เอา รถมาอีกแล้ว คือคนสิอยู่ในนั่นแหละเนาะ ป่านี่มันเป็นป่าบลูเบอร์รี่เนาะเบิ่งแน่นั่น ป๊าดยังเขียวอยู่เลยพี่น้องจ๋าทางนี้ไหม ยังเขียวแต่ว่าดอกบ่มีเลยจ้ะ บ่มีดอกบ่มีผลแล้ว แต่ว่าเฮาสิมาเก็บ เห็ด ในดงบลูเบอร์รี่จ้ะ เจ๊บ่เคยย่างจักเทื่อป่าจังสี่ไหม มื้อนี้คือได้หลงมา ได้หลงมาเก็บไหม เพี่ยมันก็ขึ้นอยู่เด้พี่น้องจ้า มันชุ่มชื่นไหม เพีย หนีบไปไว้ หนีบแข็งๆพี่ ฮะ <laughs> เอ้า เจ้าคือย่างมาไว้แท้ จะเป็นย่างเห็ดหยังมาไว้แท้ฮึ เอ้า ต้นเดียวสามช่อแม่พี่น้อง งามหลายเพี่ย เบิ่งแน่เพิ่นเสี่ยงไหวไหม เบิ่งแน่ โอ้ย โอ้โหพี่น้องค่ะ เบิ่งเป็นช่อเลย งามหลายค่ะ งามขนาดจ้ะ เอาไว้ใส่ก่อน เดี๋ยวค่อยสิไปตัด ขาเพิ่นแบบเน้นๆจ้ะ ขาที่ว่าเจ๊เอาไปตัดที่บ้านเจ๊ก็เอามาเทที่ป่าด้วยเด้อจ้ะ เอามาเทเรียบร้อยแล้วจ้า เอามาเทไว้ใต้มอดจังสีหน้า นี่ เด็ดไปก็บ่ได้ว่า เอาไปทิ่มเสียหายเพิ่นเด้ เจ๊เอากลับมา เทขึ้นอยู่ป่าคือเก่านั่นแหละจ้ะ โอ้ยเนาะ อึเด็ดไปซะ มันคือเก็บยากแท้พี่น้องอยู่ทางนี้ไหม โอ้ โอ้ย เก็บยาก โอ้ย เก็บยากหลาย <laughs> อุ้ย อุ้ย มันสิต้องแบบว่าหนีบดีๆบ่ คือสิต้องเด็ดจังสี่ไหม เด็ดทีละจะน้อยจ้ะ โอ้ย มันเก็บ เก็บไว้บ่ได้เลยจ้ะนี่ ค่อยๆเก็บจ้ะ เก็บยาก เอาดอกงามงามไหม เห็ดในป่าบลูเบอรี่ไหม ค่อยๆแหวกเอาเนาะ สิได้บ่ต้องไปเด็ดกิ่งบลูเบอรี่เพิ่นจังสีนะ โอ้ย โอ้ยกินข้าวอิ่มๆมาย่างป่าให้มันย่อยไหมพี่น้อง คิดผิดหรือคิดถูกจ้ะ มันคือแน่นจังซี่ จากสามีเพิ่น จากเพิ่นย่างไปใส่แล้วจ้ะ <laughs> ย่างไปใส่แล้ว ป้าดนี่เด้พี่น้องจ้ะ แนมบ่เห็นไหม เดี๋ยวเด้อเอาขา เอาขาเหยียบเหยียบระวังระวังแน่ ต้นบลูเบอรี่ไหม <laughs> อึบนี่แน่แหวกจักน้อยจ้ะ โอ้ยเนาะ ป้าดขา ขาเห็ดในป่าบลูเบอรี่งามขนาดจ้ะพี่น้องจ้ะ ป้าดเบิ่งแน่ เบิ่งขาแม่ แข็งแรงจ้ะ เอิ้นหาก็บ่พอดอกจักเพิ่นย่างไปไสดอก <laughs> บ่แม่นเพิ่นย่างหาเก็บ เห็ดเหลืองนะพี่น้อง เจ๊บอกว่าเดี๋ยวเห็ดเหลืองเจ๊สิพาไป ถ่าจักหน้อยเดี๋ยวสิพาไปจ้ะ เดี๋ยวสิเฮ็ดช่อง ไทยลังพาไปดีบ่พี่น้อง เนี่ยคนไทย พาพี่ลังเข้าป่าเด้พี่น้องจ้ะเพิ่นบ่ฮู้จัก ป่าเห็ดเหลืองเด้ เจ๊นี่ไปย่าง ป่านี่ ก็ฟุกไปเห็นจังสินะ ไปย่างซื่อๆนี่แหละ แต่กี้บ่ฮู้จักดอกว่าเห็ดเหลืองมันเป็นจังใดบ่ฮู้จัก เห็ดผึ้งหวานก็บ่ฮู้จักค่ะบ่เคยเก็บจักเทื่อ บัดนี้ไปเบิ่ง YouTube ตัว ขอบคุณ YouTube เด้อค่ะพี่น้องป้องปายที่ว่าเก็บ YouTube <laughs> เก็บเห็ดในช่อง YouTube จังสีหน้าเพิ่นมีประโยชน์อีหลีเด้พี่น้องจ๋า เฮาควรสิสนับสนุนกันบ่แม่นว่า สิมานั่ง เบียดเสียดนั่งอีหยังกันเด้อพี่น้องมันบ่แม่นว่า อยู่ซื่อๆมันก็ สิเห็นเห็ดเด้ เฮาสิต้องย่าง ไปหาเห็ดเด้ ในป่าบ่แม่นว่าอยู่ๆอุ๊บฉันเดินเข้ามาฉันเห็นบ่แม่นเด้ บ่แม่นเด้อโอ้ยข่อยจมเฮ็ดหยังเนาะบัดนี้ ก็สิจมเฮ็ดหยัง จมหลุดแล้ว ลังเทื่อก็ได้ <laughs> จมเฮ็ดหยังบุ โอ้โหเนาะ เบิ่งแน่พี่น้องจ้าปาดขาแม่ เดี๋ยวเด้อขออนุญาตเด็ด เด็ดขา อยู่นี่เพีย เอาว่างไว้ตาแล้วก็ เด็ดขาเลยจ้ะ เปียอุ้ยหลุดหลุดเลยแม่ ปาดเปียอยู่พุ่น เก็บบ่ได้แล้วนั่น โอ้ยผู้ใดขาย เห็ดดำแม่เพิ่นขายกิโลกันเท่าใดฮึ เจ๊บ่หูราคาเด้พี่น้อง ผู้ใดถามเจน่ะนะ เจบ่หูราคาเด้อพี่น้องจ้า คันเห็ดเหลืองมันสิสิอยู่ประมาณ สี่ร้อยสี่ร้อยเศร้า เอ่อโครนเลยจ้ะ หลายพันบาทอยู่ แต่ว่าคันตามช็อปน่ะนะ ผู้ใดถามว่าเจขายบ่ เมื่อก่อนนะ เก็บแบ่งขายให้หมู่อยู่แต่ว่าเดี๋ยวนี้ เดี๋ยวนี้เจฮู้แล้ว วิธีตากเห็ดแล้วก็เอา ไปแบ่งปันแล้วก็เก็บไว้กินโดนๆน่ะนะ เมื่อก่อนนี่โอ้ย เจบ่ฮู้จักเด้อ แนวถนอมอาหารจังซี่ล่ะ ป๊าดพี่เด้อพี่น้องจ๋า เพี่บ่ได้ไปไส อยู่จุ่มเดียวนี่ล่ะ บ่ได้ไปไสจ้ะ อืม อุ้ยภาพบ่ชัดก็ขออภัยด้วยจ้ะพี่น้องจ้ะ ถ่ายยากจักหน่อยเนาะ แต่ก็อยากเอามาแนะนำนะจ๊ะ ใช่ล่ะมีอีกบ่ ขออนุญาตย่างหาก่อนด้วยจ้ะ โอ้สิเต็มตะกร้าแล้วจ้ะ นี่สิเต็มเต็มตะกร้าแล้ว เก็บข้าวเดี๋ยวนึง คันมันพอมันก็สิพอจังสีมันสิได้หลายหลายเด้อพี่น้องจ้ะ เก็บที่ละซ้ำนี่ละเพราะว่า งานมันสิได้บ่หลายแต่ละมือเนาะ เพราะว่าเจ๊บ่ได้อยู่ ไก่จากป่าจังสีนะอยู่ไก่ป่าอยู่ อยู่ไก่ป่าอยู่จ้ะ ใส่ละ มีอีกบ่ หายากอยู่ <laughs> จังสีหายาก ค่อยๆย่างจังสีนะทางว่างจังสีเขาก็ย่างเนาะ สิได้บ่เหยียบ ต้นบลูเบอรี่หลายจังสีนะ แหวกแหวกเอา อันนั้นมีบ่กี่ดอกจ้ะ ค่ะ ถ้าไม่สังเกตก็มองไม่เห็นเนาะ ดู เดี๋ยว เดี๋ยวเฮาก็สิได้เวลาไปแล้วจ้ะพี่น้องจ้ะเพราะว่า เดี๋ยวนี้มันเริ่มมืดไวเนาะ ก็มาย่างได้สักพักหนึ่งแล้วก็ได้ออกกำลังกาย เก็บเห็ดไปพร้อม เกี่ย ไปครับพี่น้องจ้ะเฮาย่าง ย่างเมือบ้าน ย่างไปหารถ ไปค่ะ เบิ่งแน่นั่น พูน มีแบบว่า น้ำหยดตามกิ่งไม้น้ำเนาะ ฝนตกแม่ แต่ตอนนี้เพิ่นหยุดแล้วจ้ะ เบิ่งแน่เพิ่น ฮัลโหล
Hallå?
นี่ดู โอ้โห ดูนะคะทุกท่าน ดูขา ดูขาเห็ด ขาเห็ดงามงามไหม งามอีหลีจ้ะ ขาเห็ดอย่างงาม ปลานี่เห็ดมันคือแบบเป็น แหล่ๆเนาะ แหล่ๆขาสมๆจังสีนะ โอ้ย มันคือตีลังกาตะลุกปุกปุกจังสิ เดี๋ยวเด้อจ้ะ โอ้ อันนี้ยังน้อยอยู่บ่เก็บจ้ะ อันนั้นก็น้อยอยู่บ่เก็บ มันเพิ่งเกิดเตี้ยนี่ เบิ่งแน่ น้อยน้อยไหม มันเพิ่งเกิดเด้อปลาที่เจอยู่ไก่นี่นะ เพิ่งเกิดจ้ะ ไปไปเบิ่งต่อ <laughs> ดูเห็ดผึ้งหวานพี่น้องจ๋า ดูเขานุ่มแล้วเนาะ ดูนะ เช็คขาหน่อย เขานุ่มแล้วเราทิ้งเอาไว้นี่จ้ะ ทิ้งเอาไว้ปีหน้านะจ๊ะ รอนะจ๊ะปีหน้าเดี๋ยวมานะจ๊ะ เอาละค่ะทุกท่านจ๋า สำหรับคลิปนี้เจ๊ก็ขอตัวลาไปก่อนเพีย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  โตหยังเพีย เฮ้ยตัวหยังกระดึบกระดึบจังสีแม่ นี่นี่ไอ้ตัวโตจังสีแหละมันสิเข้าไปใน เอ่อปองเห็ดดำพี่น้องจ๋า ผ่ากลางนำแน่ เห็ดดำก็ได้ เพราะมันเป็นปองจังสี่เนาะ แมงมันสิเข้าไปได้เด้อพี่น้องแล้วมันก็สิไปอยู่ในนี่นะ ปองตรงกลาง นี่เด้อ เอ้า ใส่ละผู้บ่าวค่อยไปใส่แล้ว ใส่ผู้บ่าว ผู้บ่าวเห็นทางใด เอ้า ผู้บ่าว <laughs> ผู้บ่าวนั่งอยู่พูน เก็บหยังบุ เพิ่นเก็บอีหยังบุจ้ะ เพิ่นคือสิพ่อเห็ดจ้ะ นี่ค่ะทุกท่านจ้ะ เก็บมาแล้วเจ๊ก็เอาที่ว่าเราทำความสะอาดเสร็จแล้วเนี่ยนี่ ดูดอกงามๆเนี่ยเอามาตัดขาเนาะ นี่ยังสดอยู่เลย แล้วก็เอามาผึ่งเนาะ เจ๊ชอบผึ่งนะ จริงๆนะเอาไปอบก็ได้เนาะ แต่ว่า เจ๊ชอบผึ่ง มันจะผึ่งแค่ประมาณ อุ้ยสองวันก็แห้งดีแล้วล่ะค่ะ นี่มันมีเห็ดเหลือง เจ๊เอาไปผึ่งต่อเนาะ เห็ดเหลืองนี่ต้องผึ่งดีๆเลยนะคะ ทุกท่าน นี่คือเห็ดดำเนาะ เจ๊ก็เอามาผึ่งแบบนี้เนาะ นี่ ตามที่เคยทำให้ดูแล้วเนาะ นี่แหละง่ายๆค่ะ อันนี้เอามาถนอมอาหารวิธีของเจ๊พาเพลินนะคะ ดูดอกสวยๆ ดอกใหญ่ขนาดเลยไหม ดอกใหญ่ขนาดเลย อู้สดๆไหม งามๆจังสิไหม อุ้ย แต่ว่า บางอันเจ๊ก็กินไปแล้วล่ะ <laughs> นี่ เอาไปตากไว้จังสี่เด้อพี่น้องจ๋า พอมันแห้งแล้วเด้อ เดี๋ยวเจ๊จะสิมาเฮ็ดแบบที่มันแห้งแล้วอ่ะ เจ๊สิเอามา มาเฮ็ด กับข้าวให้เบิ่ง เอาที่มันแห้งเอามาเฮ็ดกับข้าวจังสีหน้าว่าสิเฮ็ดจังใดจังสีหน้า นี่ เพราะว่าเจ๊ต้องการให้ ความงามของเพิ่น เบิ่งแน่น่ะขาเพิ่นน่ะ ขาเห็ดห้อยตรงเนงตรงเนงจังสีนะความงามจังสีนะ คันเจ๊เอ่อตากได้หลายเด้อพี่น้องจ๋าเจ๊ก็สิส่งไปให้ หมู่กินจังสีนะหมู่ยูทูบเบอร์นำกันจังสีก็ได้ เนาะคันบ่เหนือบากกว่าแรงสิเนาะ ผู้ใดอยากได้ก็ซอยเจ๊พาเพิ่นออกค่าส่งนั่นล่ะ <laughs> โอ้ยข่อยละงึดหลายเนาะโอ้ยก็ออกแน่หลายอยู่เด้อหลายทางอยู่เด้เพิ่นเด้อ <laughs> โอ้ยเนาะนี่ ยาวใหญ่งามขนาดเลยจ้ะพี่น้องซ้อนหลายไหม อยากให้ อยากให้มันมีอยู่ทางบ้านเฮาเนาะเห็ดดำขาส้มจะซีเด้ออันนี้เจ๊เจ๊เอิ้นจังซี่เด้อเพิ่นเอิ้นว่าเอ่อทรัดคันตาเรลไหมมันสิมีหน้าตาจังซี่เด้อ เจ๊เห็นตามเพจเพิ่นถามนะมันเป็นหน้าตาจังใดนี่มันสิเป็น มันเป็นสิเป็นลักษณะจังซี่มันเป็นหลายหลายลักษณะอยู่ดอกแต่ว่า มันสิเป็นหลุมๆจังซี่ดอกนี่ นี่ คันดอกบานจังซี่มันก็เป็นหลุมคือกันจังซี่เด้อนี่ แต่ว่าข้างล่างมันคือกันเด้อ นี่ มันเป็นประมาณนี้เด้อ สิหนาหนา โอ้ยคือบ่โฟกัสมันหนาประมาณนี้ไหม แล้วมันก็เป็นริ้วๆจังซี่ไหมข้างล่าง แล้วขาแล้วมันก็สิเป็นปองจังซี่นะ เป็นปองข้างใน เป็นหูข้างในจังซี่นะนี่ตรงกลางนี่ ลางเทื่อก็แมลงอีหยังก็ ลอดเละเข้าไปนี่เพิ่นไปอาศัยอยู่ในขาเห็ดตัวพี่น้อง นี่ยามเพิ่นหนาวหลายเพิ่นก็ไต่เข้าไปเด้อนี่มันเป็นหูทะลุพูดเลยเบิ่งแน่นั่น เพียแมลงมันก็สิเข้าไป อยู่ในนี่เด้อ เพราะฉะนั้นยามยามยามเฮาเฮ็ดกินนะเฮาก็ผ่าครึ่งหนึงเนาะแล้วก็เบิ่งว่ามันมีแมงแมลงบ่จังซี่นะ ผ่าโลดเนาะผ่าให้เบิ่งจังซี่นะ เพียแหวกออกมาเบิ่งเลย มีแมงบ่นี่ปลอดภัยบ่เพียบ่มีเด้อจ้ะ บ่มีมันบ่เป็นหยังดอกจ้ะมัน ผ่าครึ่งหนึงแต่ว่าเจ๊บ่ผ่าเพราะว่าเจ๊อยากจะได้ความงามงดงามให้มันเป็นจังซี่เด้อมันเป็นวิธีของ ของเจ๊พาเพลินที่ว่า <laughs> อยากสิมีแบบดอกเห็ดที่ว่าตากแห้งแล้วมันยังเป็นทรงเห็ดอยู่จังซี่นะก็เลยเอามาแบ่งเอามาตากจังซี่ได้จ้าเอาละเด้อจ้า สำหรับคลิปนี้เจ๊พาเพลินก็ขอ ล่ำลาไปก่อนละจ้านี่เด้อจ้า ตากเอาไว้ นี่ แล้วก็มาพ้อกันคลิปต่อไปด้วยจ้าเด้อขอบคุณทุกท่านทุก เอ่อ ทุกกำลังใจที่ให้กันมาได้จ้ะ ขอให้ทุกคน เบิ่งคลิปดูคลิปด้วยความ สนุกสนานนะจ๊ะทุกท่านจ๋าเจอกันคลิปหน้าจ้าฝากกดแชร์กดไลค์กด Subscribe ให้เจพาเพลินนำได้จ้าเด้อ ไปแล้วได้จ้าสวัสดีจ้า